ไอ ไอไอ
มีคนอยากไปด้วยนี่อยากคนอยากไปด้วยนี่รถ
ไอ มันจะไปขี่หมาตัวใหญ่นี่ไอ้สองตัวนี้เพราะไอ้ตัวนั้นกัดเด็กนั้นอ่ะ
มีคนอยากไปด้วย ครับเนี่ยวิ่งตามแล้วนี่เห็นไหมนี่ มา มาลูกมาเดี๋ยวพาขึ้นรถด้วยครับอยากไปด้วยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่ก็ออกมากัด
ไหน ผมจะเอา อาหารหมาไปแบ่งหมาจรจัดนะครับที่มีคนเก็บ มาเลี้ยงเมื่อวานนะครับ มาลงมา เดี๋ยวพาไปด้วยมาไปดิ
หมาเด็ก น้ำเย็นวายวายวาย
จับก่อน ไปก่อนแป๊บนึง
พ่อ หมาตัวใหญ่ เพราะไอ้ตัวนั้นแหละที่มันกัดโรงเรียนเมื่อวานอ่ะ เพราะตอนนั้นอ่ะ ตอนไอ้ตัวเนี้ยมันกัดโรงเรียนเลย
นั่ง
พ่อหันไปดูสิ มันกัดโรงเรียนเลย โรงเรียนของเรา
นมเย็นอยากไปด้วยนี่ <laughs> อ่ะ นี่ครับอยากไปด้วยครับก็เลยอุ้มให้เลย ครับ เดี๋ยวพาไปเอาไปให้อาหารหมาแล้วก็พากลับ นี่ครับ ไป พาเว้น
พ่อ วิ่งมา วิ่งตาม
นี่ <laughs> ตอนนี้พาขี่รถเล่นครับ
พ่อ
ไปด้วยครับอยากไปด้วยก็เลยอ่ะให้ไปด้วย เอาอาหารหมามา
พ่อมันวิ่งตาม
เดี๋ยวไปเอาอาหารหมา นะครับ
พ่อหมาจะเด็ก
ตาม พาขี่รถ
พ่อไอ้ตัวนั้นมันไม่ยอมอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปครับ ไปเลย <laughs> พาขี่รถเล่น ไม่ไกลครับจากนี้ไปเอาไปให้ยายที่เขาเก็บหมาได้ครับ เขาบอกว่าเป็นหมาหลุดมาจากไหนไม่รู้เขาก็เก็บได้ครับ ทีนี้ผมก็เลยเห็นผมก็เลย บอกว่าเดี๋ยวจะผมเอาอาหารมาแบ่งให้ ครับดูเรื่องนี้นะครับ เมื่อกี้วิ่งตามพ่อนะ น้องวิ่งตามผมก็เลยอ่ะให้มาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่แหละครับเขาก็นั่งแบบนี้แหละครับเขาก็นั่งกับผมแบบนี้แหละนั่งข้างหน้าผมก็กอดไว้แบบนี้ ครับ เดี๋ยวจะถึงแล้วเดี๋ยวจะถึงแล้วแป๊บนึง <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเอาอันนี้มาให้ยายก่อน ถึงแล้วอ้าว
ก็หัวแต่ว่า
<laughs>
โอ้โตใหญ่เนาะ
ตัวโตแล้วมาอยู่ได้หลายวันแล้ว
รถใหญ่ซ้ำนี่บอก
น่าจะโตอีกอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง อาบุญเอาอันนี้ไปฝากไว้กับยายนะครับ
เออมาลูกมา
พอดีเอาอาหาร
คือใหญ่ไว้นี่ลูก
เม็ดนะครับมาให้ยายที่เขา
น้อยนึงมันคือใหญ่ไว้แท้
เก็บ
เออ
ไว้นะครับผม
กินนม
โอเค
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
โอเคไปแล้วครับไปแล้วนะครับ นมเย็น <laughs> นี่แหละนมเย็นครับนมเย็นก็มาด้วยนะครับมาขี่รถ เล่นด้วยโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
โอ้ยมันบ่ทันได้ผสมบ่มันมีลูกบ่นี่
เพิ่งเด็กน้อยอยู่เลย
เนาะ
โอเคครับไปแล้วครับอันนี้เอาอาหารมาให้ยายที่เขาเก็บหมาจรได้ครับ
ดูดิไอตัวใหญ่
เอามาแบ่งปันกันครับผมบ๊ายบายครับ
พ่อดูไอตัวใหญ่มองฉันไม่